ก็จะเริ่มจากโรคทาลัสซีเมียนะครับทาลัสซีเมียก็เป็นโรคโลหิตจางประเภทหนึ่งเนาะก่อนจะเข้าใจโรคทาลัสซีเมียมันมีเทอมที่ต้องรู้จักอยู่2ตัวนะครับก็คือ hemoglobinopathy กับทาลัสซีเมียนะ hemoglobinopathy หมายความว่าโครงสร้างของฮีโมโกลบินมันผิดปกติไป โดยปกติฮีโมโกลบินของเราในผู้ใหญ่นะครับจะเจอฮีโมโกลบิน A เนาะฮีโมโกลบิน A2 นะครับ แล้วก็ฮีโมโกลบิน F นี่เฉพาะในผู้ใหญ่นะถ้า3ตัวนี้คือตัวปกติ เพราะฉะนั้นฮีโมโกลบินที่นอกเหนือจาก3ตัวนี้ถือว่าผิดปกติหมดน้องรู้จักตัวไหนบ้างพอจะคุ้นๆไหมอย่างเช่น ฮีโมโกลบิน H อย่างเงี้ยรู้จักไหมครับ ฮีโมโกลบิน E อย่างเงี้ย ฮีโมโกลบิน CS หรือว่าฮีโมโกลบิน S อย่างเงี้ยครับ พวกนี้ถือว่าเป็น hemoglobinopathy หมดก็คือเป็นตัวที่มันมีโครงสร้างผิดปกติไปนะ ส่วนทาลัสซีเมียจะเป็นอีกเทอมหนึ่งนะครับก็คือสัดส่วนของโกลบินมันผิดปกติไป นะโดยปกติแล้วฮีโมโกลบิน A เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอัลฟา2ใช่ไหมครับกับ เบต้า2เนาะนี่เป็นโครงสร้างปกตินะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ก็อัลฟา2เดลต้า2อะไรเงี้ยนะเดลต้าเขียนอย่างนี้มั้ง แล้วถ้าฮีโมโกลบิน F ก็เป็นอัลฟา2กับแกมมา2นะครับ แต่ตัวหลักๆของเรามันเยอะ ฮีโมโกลบินหลักๆของผู้ใหญ่จะเป็นฮีโมโกลบิน A นะครับ งั้นถ้าเกิดสัดส่วนเช่นอัลฟามันลดลงเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นอัลฟาทาลัสซีเมีย เนาะถ้าเบต้ามันลดลงนะครับอันนี้คือโกลบินนะเบต้าโกลบินลดลงก็เป็นเบต้าทาลัสซีเมียนะ ตรงไปตรงมาเนาะไม่ยากเท่าไหร่ ทีนี้ hemoglobinopathy ก็จะตกอยู่ที่2สายเนี่ยไม่อัลฟาก็เบต้าเนาะ ตัวที่อยู่สายอัลฟาก็คือเป็นฮีโมโกลบิน H กับ ฮีโมโกลบิน CS ตัวนี้นะครับจะอยู่สายอัลฟานะ สายอัลฟาปกตินะครับ ถ้าฮีโมโกลบิน E กับฮีโมโกลบิน S เนี่ยมันจะเป็นสายเบต้านะ ฮีโมโกลบิน S น้องน่าจะรู้จักนะเคยได้ยินไหมครับ มันคือโรค sickle cell anemia ที่มันเจอในแถบแอฟริกา นะ ตัวนี้ไม่ค่อยเจอในบ้านเราตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ทันนะ เพราะฉะนั้นบ้านเราก็เจอปนๆกันอย่างเงี้ยครับทั้งสองแบบเลยทั้ง hemoglobinopathy ด้วยแล้วก็ทาลัสซีเมียด้วยนะ ทีนี้ปัญหาของโรคก็คือในภาวะปกติเนี่ย พอจะมองเห็นกันอยู่เนาะคือฮีโมโกลบินปกติของเราเป็นฮีโมโกลบิน A นะครับตัวนี้ ประกอบไปด้วยสายอัลฟา globin 2 unit แล้วก็ เบต้า globin 2 unit ใช่ไหมครับ ทั้งหมดเป็น4 subunit ทีนี้ถ้าเกิดสมมติมีตัวใดตัวหนึ่งเช่นในตัวอย่างของแผนภาพนี้คือสมมติให้เบต้ามาลดลง ก็จะเป็นโรคเบต้าทาลัสซีเมียใช่ไหมครับ พอเบต้ามันลดลงสัดส่วนมันผิดปกติไปมันเกิดอะไรขึ้น มันจะมีอัลฟาส่วนเหลือครับเห็นไหม อัลฟาส่วนที่มันเกินขึ้นมามันก็จะจับกันเองนะกลายเป็นอัลฟา4นะครับ แทนที่ปกติมันเป็นอัลฟา2กับเบต้า2ใช่ไหม มันจับกันเองกลายเป็นอัลฟาโฟวันนี้มันก็จะไม่เสถียรมันจะตกตะกอนอยู่ภายในเม็ดเลือดแดง นะครับทันเนาะค่อยๆไปนะ พอมันตกตะกอนในเม็ดเลือดแดงปุ๊บมันจะถูกจับกินแล้วก็แตกสลายอยู่ในไขกระดูกนะครับภาวะนี้เรียกว่า ineffective erythropoiesis ineffective erythropoiesis ตรงนี้นะครับ ก็คือการที่เม็ดเลือดแดงมันแตกอยู่ภายในไขกระดูก เนาะ ทีนี้บางตัวมันก็หลุดรอดออกไปได้นะครับ บางตัวมันหลุดรอดออกไปในกระแสเลือดได้ตรงนี้นะ มันก็จะไปถูกดักที่ด่าน2ใช่ไหมก็คือม้ามนะครับหรือ spleen นะ ถูกทำลายอยู่ดีที่ม้ามเนี่ยมีจุดที่ทำลายอยู่2จุด เพราะฉะนั้นปัญหาของโรคทาลัสซีเมียจริงๆมันก็คือ hemolytic anemia คือเม็ดเลือดแดงมันถูกทำลายนะครับไม่ว่าจะในไขกระดูกหรือในม้ามก็ตามนะ ทำให้เกิดภาวะซีดนะครับ ตรงนี้ทันเนาะ ทีนี้พอเกิดภาวะ anemia ซึ่งเป็นปัญหาหลักตรงนี้นะสีแดงตรงกลางนี่ครับคือปัญหาหลักของคนไข้ทาลัสซีเมียเนาะ มันซีดใช่ไหม ซีดปุ๊บมันจะมีแบบมีปัญหานะครับอย่างเช่นมันอาจจะทำให้เกิด tissue hypoxia ปุ๊บมันไปกระตุ้นให้ bone marrow มัน expansion ใช่ไหม ก็จะมีปัญหาที่กระดูกใช่ไหมโดยเฉพาะพวกกระดูกแบนบริเวณใบหน้ามันจะมีการขยายขนาด ทำให้เราเห็นว่าผู้ป่วยทาลัสซีเมียมันจะแบบหน้าผิดปกติใช่ไหมกระดูกมันขยายมากกว่าปกติ นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือมันกระตุ้นกลับไปที่ระบบลำไส้นะ ทำให้เกิดการดูดซึมไอออนมากขึ้นนะครับ increase ion absorption ตรงนี้นะ พอไอออนในร่างกายมันเพิ่มมากขึ้นจากการที่มันดูดซึมมากขึ้นด้วยแล้วเกิดเม็ดเลือดแดงมันแตกมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ทำให้เกิด hemochromatosis นะ เป็น secondary hemochromatosis นะซึ่ง hemochromatosis เนี่ยก็มีปัญหาในหลายระบบนะครับอย่างเช่นโรค heart เนี่ย ไปสะสมที่ heart ก็เกิด cardiomyopathy นะ ไปเกิดที่ตับก็ทำให้เกิด cirrhosis ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของ cirrhosis ได้นะครับ นอกจากนี้มันยังชอบไปสะสมที่ endocrine system นะพวกต่อมไร้ท่อทั้งหลายนะครับ นะถ้าเกิดมันไปสะสมที่ต่อมใต้สมอง pituitary gland นะ GH มันลดลงก็ทำให้เด็กเขาแคระแกร็นใช่ไหม GH มันลดลงนะครับ ไปสะสมที่ตับอ่อนหรือ pancreas ก็จะเกิด DM ได้ใช่ไหม ไปอยู่ที่ต่อมเพศก็ทำให้ ลักษณะทางเพศผิดปกติไปใช่ไหมเจริญเติบโตช้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นปัญหาหลักจริงๆที่ทำให้คนไข้ทาลัสซีเมียมันเสียชีวิตก่อนถ้าเกิดไม่รับการรักษาคือเรื่อง heart เนี่ยนะครับ ทำให้เกิด heart failure แล้วก็เสียชีวิตได้นะเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของทาลัสซีเมียในคนที่ไม่รับการรักษา ทีนี้วงจรเนี่ยมันจะหลุดได้ต่อเมื่อต้องแก้ที่ anemia ถูกไหมปัญหาหลักมันอยู่ที่ anemia นะครับ นั้นถ้าเกิดเราจะแก้ anemia เนี่ย เราก็ต้องให้เลือดนะครับ blood transfusion เพื่อแก้ภาวะ anemia เพราะฉะนั้นคนไข้ทาลัสซีเมียที่เป็นเยอะๆบางคนหมอจะพิจารณาว่าให้เลือดทดแทนเพื่อตัดวงจรตรงนี้ทิ้งไปนะ พอตัดวงจรตรงนี้ปุ๊บมันก็มีปัญหานะครับเพราะว่าให้เลือดไปก็เหมือนให้เหล็กก็มีปัญหาเหล็กเกินต้องมาให้ยาขับเหล็กทีหลัง นะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวงจรของโรคทาลัสซีเมียก็จะมีโอกาสได้รับเลือด เป็นประจำนะครับแล้วแต่ความรุนแรงนะถ้าใครรุนแรงไม่มากก็ไม่ต้องได้รับบ่อยถ้าใครรุนแรงมากก็ได้รับบ่อยหน่อย นะ อันนี้รู้กลไกของโรคจะได้เข้าใจว่าโรคจริงๆมันมีปัญหาอะไรนะครับแล้วมันมี complication ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นได้ทั้งหลายระบบเนาะ โดยปัญหาเรื่องเหล็กเกินมีปัญหาเรื่องกระดูกมันขยายขนาดผิดปกตินะครับตรงนี้ ทีนี้เรามาดูทีละสายนะครับสายอัลฟาจะวุ่นวายกว่านะเพราะสายอัลฟามี2ยีนเห็นไหม ใน1โครโมโซมมี2ยีนนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้น4โครโมโซมก็มี4ยีนถูกไหม เนาะพวกที่ไม่ค่อยมีปัญหาคือมันหายแค่2ตัว1-2ตัวเนี่ยสีแดงนี่คือสมมุติมันผิดปกติไปนะครับ เนี่ย หายแค่ตัวเดียวหรือว่าหาย2ตัวไม่ว่าจะหายคนละเส้นหรือหายเส้นเดียวกันเนี่ย มันก็จะเป็นอาการน้อยๆหรือไม่มีอาการเลยนะครับตรวจเลือดจะพบว่าเม็ดเลือดแดงตัวเล็กนิดหน่อย หรือว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยปกติดีก็เป็นไปได้นะ มันจะเริ่มมีปัญหาถ้าเกิดมันหายไป3ตัวนะ หายไป3ตัวปุ๊บเนี่ยมันจะมีชื่อว่า hemoglobin H disease นะครับเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วเรื่อง hemoglobin H เนาะตัวนี้ก็แล้วแต่มันจะมีความ vary ของโรคอาจจะมีภาวะซีดหน้าจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาเมื่อเวลามี infection หรืออะไรพวกเนี้ยจะกระตุ้นให้เกิดเม็ดเลือดแดงมันแตกเร็วกว่าปกติ นะครับ อันสุดท้ายเลยก็คือมันหายหมดเลย4ตัวนะครับเนี่ย ไม่มีเลยนะ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยเขาเรียกว่าฮีโมโกลบินบาร์ hydrops fetalis นะครับอันนี้จะ incompatible with life นะ เกิดปุ๊บอาจจะตายปั๊บหรือว่าตายแต่อยู่ในครรภ์มารดานะครับซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายเพราะว่าถ้าเด็กตายในครรภ์มารดาบางทีทำให้แม่มีปัญหาจะเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัญหานี้ต้องรีบวินิจฉัยถ้าเกิดเจอปุ๊บก็ต้องให้ ยุติการตั้งครรภ์หรือว่าทำแท้งทันทีนะ ตรงนี้ฐานนี้เป็นสายอัลฟานะครับ นี่ถ้าเป็นสายเบต้าจะไม่ค่อยยุ่งยากเพราะเบต้ามันมีแค่1ยีนต่อ1โครโมโซมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีปกติมีแค่2ทีนี้ เบต้ากับเบต้านะครับอย่างเงี้ย นะแต่เบต้ามันจะมีหลายแบบนะครับ มันจะมีตั้งแต่เบต้าธรรมดานะ เบต้าธรรมดาคือคนปกติเนาะเบต้าบวกก็คือสร้างได้บ้างแต่ว่าไม่ได้เท่าคนปกติ แล้วก็เบต้าศูนย์ก็คือมันไม่สร้างเลยนะครับนี่คือไม่มีการสร้างเบต้าโกลบินเลย อันสุดท้ายก็เป็นเบต้า E นะ เบต้า E คือมันสร้างได้เหมือนกันแต่มันกลายเป็นฮีโมโกลบิน E นะครับตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นอาการจริงๆของมันจะแบ่งเป็น major นะครับ intermediate แล้วก็ minor เบต้าทาลัสซีเมียนะไม่ได้เขียนต่อนะ ไอ้ intermediate กับ minor ก็คล้ายๆเหมือนเป็น trait นะครับไม่ค่อยมีอาการอะไรเพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีความสำคัญเพราะว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะมันจะมีไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะครับจะมีปัญหาที่ major เนี่ยมักจะซีดเยอะต้องได้รับเลือดเป็นประจำอะไรเงี้ยที่เราคุยกัน ยีนที่ทำให้เกิดเป็น major เบต้าทาลัสซีเมียได้นะครับก็จะมีอยู่3แบบนะ เป็นเบต้าบวกเบต้าศูนย์นะครับ หรือว่าเบต้าศูนย์เบต้าศูนย์ ก็คือไม่มีเบต้าเลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ compatible with อันนี้มันยังมีชีวิตได้นะครับแต่มันจะมีปัญหาเรื่องทาลัสซีเมียทำให้ซีดได้นะ อันสุดท้ายก็เป็นเบต้า E กับเบต้าศูนย์นะครับ 3 แบบนี้จะเป็น major ทาลัสซีเมียซึ่งส่วนใหญ่คนไข้มักจะมีอาการซีดเยอะ แล้วทำให้ต้องได้รับเลือดเป็นประจำนะครับ งั้นสังเกตว่า สเปกตรัมของโรคทาลัสซีเมียค่อนข้างจะเยอะมีหลายแบบมากแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ ทำให้โรคนี้มันค่อนข้างยากที่จะทำความเข้าใจกับมันนะครับ ทีนี้ไม่ค่อยมีอะไรละที่เหลือก็เป็นเรื่องวิธีการตรวจวินิจฉัยเนี่ยหลักการคือเราใช้ CBC ก่อนเพื่อสกรีนนะครับ CBC มันก็ได้แค่สกรีนดูคร่าวๆว่ามีภาวะซีดภาวะซีดของทาลัสซีเมียก็จะเป็นแบบเม็ดเลือดแดงตัวเล็กนะเป็น microcytic anemia นะครับ นะ ทีนี้เราดู peripheral blood smear ก็พอจะบอกได้นะครับจะมีพวก target cell หรือมีเซลล์ผิดปกติอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้สอนน้องนะ มันน้องอาจจะไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ ถ้าจะให้วินิจฉัยให้แน่นอนต้องตรวจเป็น hemoglobin typing นะมันจะมาบอกได้เลยว่ามีคนนี้มีฮีโมโกลบินชนิดไหนบ้าง แล้วก็จะอ่านผลมาว่าคนนี้สรุปเป็นเบต้าหรือเป็นอัลฟาทาลัสซีเมียอะไรเงี้ยพอจะบอกได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีปัญหาในกรณีที่เป็น trait น้อยๆพวก alpha trait น้อยๆที่เราคุยกันนะครับ ตรวจ hemoglobin typing ก็ยังปกตินะถ้าพวกนั้นยังปกติแล้วสงสัยว่าเป็น alpha trait น้อยๆเนี่ยเราจะต้องตรวจ DNA analysis เลยนะครับสุดท้ายเพื่อวินิจฉัยพวกกลุ่มนั้นนะที่มันมีอาการน้อยๆที่เราไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าคนไข้เขาเป็นโรคมีซีดมีอะไรมารุนแรงตรวจ hemoglobin typing ก็จะรู้ละ ว่าคนไข้เขาเป็นทาลัสซีเมียประเภทไหนนะ พอทำทันนะครับ CBC ก็พอจะบอกได้นะครับ อันนี้ก็คือ low hemoglobin low MCV ก็คือเม็ดเลือดแดงตัวเล็กเนาะ เม็ดเลือดแดงตัวเล็กสำหรับน้องเนี่ยมันก็มีแค่ 2 อันนะครับ คือทาลัสซีเมียกับ iron deficiency anemia นะครับ รู้แค่ 2 ตัวนี้ก็พอละ แล้วก็พยายามแยก 2 ตัวนี้ให้ได้นะว่าเป็นชนิดไหน นะครับ นี้พี่จะไม่เน้นแล้วกันนะ ตรงส่วนเรื่องแลบเรื่องอะไรพวกนี้ครับ ทีนี้วิธีการรักษาของโรคทาลัสซีเมียนะครับ ดีสุดจะให้หายขาดก็ต้องเป็น bone marrow transplant ใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่ค่อยทำกันหรอกนะ เพราะว่ามันหนึ่งคือมันหายาก มันลงทุนสูง แล้วก็ต้องได้ยากดภูมิทีหลังอีกนะครับ แล้วโรคมันไม่ได้เป็นโรคมะเร็งอะไรรุนแรง เพราะนั้นส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาเป็นโรคที่มันซีดมาก เป็นทาลัสซีเมียที่มันซีดมากก็รักษาโดยการให้blood transfusion นะครับ เพื่อตัดวงจรไม่ให้มีปัญหาไม่ให้มีcomplication ตามมา เนาะทีนี้พอให้blood transfusion หรือว่าให้เลือดเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเหล็กเกิน เพราะนั้นคนที่ได้รับเลือดก็ต้องได้รับ iron chelating agent หรือยาขับเหล็กร่วมด้วยนะ สมัยก่อนมันจะเป็น IV form นะจะวุ่นวายมากต้องไปนอนโรงพยาบาลให้นะ ปัจจุบันมี oral form แล้วทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ทาลัสซีเมียปัจจุบันก็ดีขึ้นนะ เพราะยาไปกินที่บ้านได้นะ สมัยก่อนจะขับเหล็กต้องมานอนโรงพยาบาลวันหนึ่งให้ยาเนี่ยนะครับแล้วค่อยกลับบ้านนะจะวุ่นวาย ทีนี้คนที่เป็นไม่มากพวก trait และมีซีดเล็กน้อยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องให้เลือดก็มาจะให้ folic acid ในการบำรุงเลือดนะเราจะไม่ให้เหล็กนะ เพราะว่าทาลัสซีเมียเนี่ยเหล็กมันเกินอยู่แล้วในร่างกายจากวงจรที่เราคุยกันใช่ไหมถ้าเกิดเราจะบำรุงเขาหน่อยให้เม็ดเลือดแดงมันมีการสร้างมากขึ้นเนี่ยก็ใช้เป็น folic acid นะครับก็ให้วันละเม็ดก็พอนะ นั่นสังเกตว่าคนไข้ทาลัสซีเมียที่เป็นพาหะน้อยๆในส่วนจะได้ folic acid มากินเป็นประจำนะ สุดท้ายคืออาจจะมีการตัดม้ามนะครับ ในกรณีที่ม้ามมันโตนะ ถ้าตัดม้ามก็จะมีปัญหาเรื่อง infection อะไรอย่างนี้ตามมาได้ง่ายนะครับ เพราะว่าม้ามก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบ immune นะทำให้คนไข้มีความเสี่ยงในการเกิด infection ตามมานะครับ ก็จบทาลัสซีเมียนะครับ รู้สั้นๆประมาณนี้นะ